แหม <laughs> ไม่เห็นน่ากลัวเลย นอนน่ารักจะตายเนาะ แต่ให้กูเลี้ยงเด็กอย่างนี้กูก็ไม่เอาอะไร เฮ้ยมันลอยมาแล้ว น้อง อ๋อ มีการลงเอ้ยโอ้โหโอ้โห อ๋อเดี๋ยวกู โอเคฮะหลังจากที่ part ก่อนเนี่ยเราได้ไปจำลองในการเป็นพี่เลี้ยงในเกมของ The Baby in Yellow ฮะ <laughs> กูอ่านดูใช่ไหมเนี่ย The Baby in Yellow อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งในตอนนี้เนี่ยเขามีอัปเดตเป็นอัปเดตใหญ่เข้ามาดิฮะซึ่งเป็นอัปเดตของ part ในการที่เราเนี่ยจะสามารถหนีจากเด็กเปรตนี่ได้ฮะนี่ฮะ Escape Unlock ตามเจ้าตัวของ White Rabbit ก็คือกระต่ายสีขาวไปแล้วก็หนีจากเด็กนี่ แม่งนี่เราโอ้โห มัน นี่มันขนาดต้องหนีเด็กแล้วเนี่ยคือไอ้ตัวของ part ก่อนถ้าจำได้คือมันจะมีช่วงนึงที่ผมไปข้างนอกบ้านใช่ไหมแล้วในข้างนอกบ้านเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงจุดนึงที่มันมีลิฟต์นี่ฮะซึ่งไอ้จุดนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราจะใช้ในการที่จะหลบหนีนั่นเองฮะซึ่งใน part นี้เราจะมาดูกันว่าเราจะหนีเจ้าเด็กนี้ได้ไง
เสียเลย Coming soon
เยี่ยวจริงด้วย The Baby in Yellow จริงด้วยผมอ่านถูกใช่ไหม อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนปะเนี่ยอ้าวเฮ้ยมันอันที่ผมเล่นค้างไว้มันยังอยู่วะ Character Select โอ้นี่ไง part Escape Pigman แล้วก็ Escape ฮะ ซึ่งเรายังไม่เคยเล่นมันก็เลยไม่ปลดล็อกให้เพราะงั้น เราจะต้องไปดูว่าเราจะต้องปลดล็อกได้ไงฮะโอเคปะ เยโดแล้วก็อันนี้มันเป็นอัปเดตของช่วงฮาโลวีนมาด้วยเนาะ เราจะต้องไปตามที่กระต่ายสีขาวฮะโอเคกูไปแล้วกัน กูไม่อยู่แล้วไอ้เปรตมึงอยู่นี่เลยนะรอก่อนนะ แล้วนี่ไงมาตรงนี้ เดี๋ยวนะง่ายๆอย่างนี้เหรอคือกดรีบแล้วก็ลงไปแล้วก็หนีไปเลยใช่ไหมโอเค เยี่ยมยอดกูไปละกูไม่อยู่ละ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เหรอวะอ๋อลงรีบไปแล้วก็กลับนี่เลยหนีไปเลยฮะเจ้ากระต่ายสุดน่าสงสารฉันรู้ว่านายซ่อนอะไรอยู่นะมันว่ากำลังซ่อนอะไรอยู่ฮะ แล้วว่านายจะไม่เจอมันที่นี่หรอกนะเพราะมันคือของฉันไงเล่า เช็ด เอ้ยเดี๋ยวนะ I know what you seek ก็คือว่าฉันรู้ว่าแกกำลังตามหาอะไรอยู่นี่เหรอ ฉันรู้ว่าแกกำลังตามหาอะไรอยู่แต่ว่านายเนี่ยจะไม่เห็นมันที่นี่หรอกเพราะว่ามันคือของฉันเฮ้ย ใครวะใครพูดวะเด็กน้อยเหรอไอ้เด็กน้อยมึงขนาดนี้เหรอเชี่ยลงลิฟต์มาแล้วว่ะ เอาว่ะ อยู่ตรงนี้ด้วยกันพิงครับพิงจริงอยากจะเปิดกล้องอยู่นะโอ้ยลิฟต์ตกกูตาย แต่ว่าสภาพผมลำบากเกินไปไม่อยากเปิดกล้องโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมึงหนักขนาดนี้เหรอ ตามกระต่ายสีขาวไป ไปหาลิฟต์อื่นอ๋อคือลิฟต์นี้พังเหรอมึงพังนี่เหมาะเจาะมากเลยมึงพังแล้วลงมาตรงชั้น3เหรอเฮ้ยจากชั้นที่24ลงมาชั้น3 แล้วว่าตอนนี้ไอเด็กเปรตนั่นมันไม่ตามเรามาเลยฮะมันยังไม่แผลงฤทธิ์ไง ห้องมันเปลี่ยนไปด้วยเนาะ มา โอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจเอ้ยไอ้เปรตนี่มันยังมาอีกเลยเนี่ยอ้าวโห ดีลูก พ่อแค่จะลงมาซื้อนมเฉยๆอะลูก ขอกุญแจนะเฮ้ย ไอ้เวรนี่ พ่อว่าจะลง กูจะลงไปซื้อนมไอ้เปรตเอากุญแจมาให้กู แน่ จับตัวเจ้าหนุ่มน้อยเฟลฮะก็คือเราต้องทำอะไรคราวนี้ อู้ โอ้โหของใหม่เพียบเลยแฮะ คือเราไม่สามารถเอ้ยอะไร เฮ้ยอะไรมันคืออะไรวะเนี่ย เอ๋ มันเป็นกระดาษอะไรสักอย่างกระดาษโน้ตเพลงเหรอ ว่าเราต้องเอามาใส่ตรงนี้ไม่ใช่ สวัสดีลูก เวนนี่มึงรอก่อนนะมึงรอก่อนนะ คือเราจะต้องสำรวจของห้องอ๋อนี่ไง เราจะต้องสำรวจอพาร์ตเมนต์ห้องนี้หรือเปล่า อ้าวสวัสดีอ้าวเนี่ย นี่เราได้สมุดโน้ตมา3 อันแล้วแต่มันเรียงต่อกันไม่ได้นะ มันเรียงต่อกันไม่ได้อะ อ๋อนี่ไงนี่ไง แล้วทำไงมันถึงเรียงต่อกันได้วะเนี่ยอันนี้เป็นข้างล่างเหรอใช่เหรอ มันพอหยิบแล้วมันหันข้างล่างให้เลย หาอีกฮะเอ้ยอันนี้แผ่นดิสมาเล่นเพลงหน่อยดิ อ๋อมันกดใส่ได้เลยเฮียเพลงชิวอ่ะ กูลืมเปิดเสียงเพลงเนาะ ถ้ายินเสียงซุดๆด้วยผมตัดได้หมดก็ขออภัยนะฮะวันแดง EP 3เฮ้ยเพลงอีกแล้วว่ะ อ๋อนี่ไง ว้าวชิต วางไปเลยฮะ มันไม่ต่อกันให้หรอวะเฮ้ยเอ้ยมึงต่อให้กูหน่อยดิวะหรือว่าจะต้องเอาไปใส่ตรงไหนที่ผมไม่รู้หรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อนี่ไงก็ว่าอยู่มันควรจะใส่ตรงนี้เหรอ แล้วเราจะเล่นเพลงให้เด็กนี่ฟังเหรอมา อันนี้สุดท้ายฮะ เฮ้ยไม่ใช่วะแล้วนี่คืออะไรอ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันไป มาได้เวลาบรรเลงบทเพลงแล้วคราวนี้ The King เฮ้ยมึงมาด้วยเหรอโอเคมาฟังเพลงพ่อมาดูมา เชี่ยมึงมาจ้องตากันไหมวะเนี่ย เอากุญแจมาให้กูแล้วกูปากไป เฮ้ย อะไรฮะ นั่นมันคือสวิชเหรอ โอ้ พาร์ทซีเครตสวิช ปุ่มสีแดงนี่เหมือนแบบถ้า25นี่ยิ่งยุแล้วนะเอากุญแจมาให้กู โอเคมึงไม่หามึงไม่ให้มาใช่ไหมเดี๋ยวกดปุ่มนี้แม่งเลยแล้วมันจะเป็นไงเฮ้ย What the fuck เชี่ยเลยวะเนี่ย ห้องลับเหรอ อุ้ยมันน่ากลัวแล้วเนี่ย มี jump scare นี่กูขี้แตกบอกเลย โอ้เสียงบิวด้วยเสียงบิวด้วย แต่ว่าเกมมันไม่ใช่เกมสไตล์ jump scare ที่มัน โอ้ย อะไรวะนี่ อ๋อ เลยต้องเอาแผ่นนี้ไปฟังเหรอ อ๋อ นี่ไงมีอันนี้ด้วย หยิบได้ไหมหยิบไม่ได้ โอเคฮะ เอาแผ่นนี้ไปเล่นเพลง เล่นเพลงแนวไหน มันกลับจะมี jump scare ไหมเนี่ยทางยาวอย่างนี้เดี๋ยวหัวว้ายอ้ายไม่มี jump scare เด็ก แต่ว่ามีท่อน้ำระเบิด ไอ้เชี่ยท่อน้ำระเบิดนี่กูเข็ดตั้งแต่ที่วิกกี้นะ ไป ลองดูเพลงนี้มันจะเป็นยังไง เฮ้ย อ๋อ เพลงนี้เด็กนี้มันชอบ ออกมาเลยกุญแจกูไปซื้อนม ไอ้ห่านี่ เล่นอยู่ได้ ไปฮะ ออกจากบ้านนี้กันโพลีวันเดนบล็อกนั่นได้ผล แล้วก็ลิฟต์นี้นั่นน่าจะได้ผล โอเค ไป เฮ้ย อ่ะ <laughs> บ้าเอ้ย พลังงานหมด โอเค พาร์ทเมนต์เชียอะไรไปห้องมันอยู่ถึงวะเนี่ย เราจะต้องไปเปิดห้องพลังงาน เป็นคอนเซปต์ของเกมผีเนาะ พวกพลังงานหมดหรือหากุญแจเนี่ย นี่ไงห้อง power room เดี๋ยวนะไปห้องอื่นก่อนด้วยกัน เดี๋ยวมันเปิดได้ห้องมันสไตล์คล้ายๆกันเลยวะเนี่ยกูติด loop อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ อ๋อมันคนละห้องกันกูนึกว่าห้องเดียวกัน เห็นไอ้นี่มันคุ้นๆ location มันคุ้นๆแล้วทำไมมันมีไอ้กุญแจล็อกอีกแล้ววะเนี่ยกูจะไปหากุญแจอีกแล้วเหรอ Yo what's up อันนี้เป็นฟิวฮะ no power เหรอ ต้องมาใส่ฟิวเฮ้ยเดี๋ยวนะ คืออะไรวะเนี่ย ฮะ โอเค ฟิวสีฟ้าทำงานแล้ว แต่ว่ายังขาดฟิวสีชมพูอยู่ แล้วฟิวสีชมพูอยู่แถวไหนวะนี่ เฮ้ยลีไอ้เหี้ยลีตกใจนึกว่าจะมีอะไร jump scare มาสิ จัดไป เอ้า มึงมาดึงฟิวกูทำไมนี้ เอามา <laughs> อุ้ย เฮ้ยไอเด็กนี่มันขี้แกล้ง แน่stop the baby stealing fuel ต้องเอาเด็กนี่ไปหยุด เอาไว้ไหน เฮ้ย อ๋อ รหัสคุณนึกว่าจะเอาเด็กนี่ไปโอ้ยดูว่าใช่จริงวะเนี่ย ต้องหารหัสก่อน43เหรอ43แล้วมันจะเป็นอะไรได้วะมันลบไม่ได้ใครลบวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย เชี่ยเลยว่าไม่โคตรหลอนเลย ผมนึกว่ามีดวงตาเลยจ้องมาอยู่ข้างบน หรือว่าใช่วะเนี่ย ไอ้เชี่ยไม่อย่างหลอนเลยอ่ะลูกนั่งก่อนนะลูกนะ อย่าแกล้งพ่อเดี๋ยวเข้าใจไหม ไม่ร้องนะ โอเค มันคือเชี่ยโอ้โห แม่งอย่างน่ากลัวเลยนี่ อะไรมึงจ้องกูอยู่ ต้องหารหัสผ่านฮะ อ๋อ เปิดล็อกเกอร์ไม่ดี เปิดล็อกเกอร์ไม่ดีฮะ เฮ้ย อะไร อ๋อ นี่ไงรหัสผ่านฮะ เป็น4317โอเค 4317มาด้วยเวลาเอาเด็กนี่ลงไป อันนี้น่าจะเป็นที่ทิ้งขยะเนาะปล่องทิ้งขยะ ลาก่อนไอ้เปรต เสียงหัวเราะด้วย หัวเราะไปเถอะมึง เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้เปรต แต่ว่าเราต้องหนีนี่ใช่ไหมแสดงว่าเราไม่ต้องฆ่าดิ หวังว่ามันจะได้ผลนะตอนนี้ อะไร เสียงอะไรวะเนี่ย เชี่ยไม่อย่างนั้นโอ้ เด็กเปรตของจริงนะวันนี้ จะขึ้น ไปทางนี้ดีกว่า No escape ไม่มีที่ให้หนีหรอก มีที่สัตว์กังฟู ไม่น่ากลัวว่ะ อันนี้ต้องใช้กุญแจฮะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันเป็นห้องแบบห้องลับที่แบบเป็นทางจบฉากอื่น เราต้องหากุญแจแถวนี้ไม่น่ามี เราไปลงลิฟต์ เราไม่กลัวเลยเหรอว่าไอ้เชี่ยนี่มันไล่ตามเรามาขนาดนี้นะ แหม <laughs> ไม่เห็นน่ากลัวเลย นอนน่ารักจะตายเนาะ แต่ให้กูเลี้ยงเด็กอย่างนี้กูก็ไม่เอา อะไร เฮ้ยมันลอยมาแล้ว น้อง อ๋อ มีการหลงเอ้ย โอ้โห โอ้โห อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวกู อ๋อ เราต้องไปทางนี้ โอ้โห กูก็ว่าอยู่ ไม่กูรอลิฟต์เลยเอ้ย กุญแจ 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 ไปแล้วกู ลงมาทางนี้ฮะ ผมเห็นเลย แต่ว่ากุญแจมันอยู่ไหนอะกุญแจอยู่ไหน กุญแจสีอะไร สีนี้เหรอ ไม่ใช่ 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 อันนี้ ไม่ใช่ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม อันนี้ เดี๋ยวก็รูปดาว โอ้ย แล้วใครมาทำกุญแจหล่นแถวนี้วะนะ เอาไอ้เหี้ยกุญแจหล่นดีโอ้กูไปแล้วกู เดี๋ยวนะเราจะหากุญแจสีอะไรไอ้นี่ไอ้นี้ แล้วก็ รูปดาวนี่นี่นี่ เอามึงอย่าตกดิวะโอ้ โหมาเร็ว ไปไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ มึงยังจะมาส่องอีกไอ้หานี่ The Escape ฮะ อย่าปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวสิอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่ตลอดไปเลยไอ้เฮียนี่ไอ้เด็กไอ้เป็ดโอ้โหไม่อยากน่ากลัวเลยเมื่อกี้ แล้วก็ดูฮะอพาร์ตเมนต์นี้มีกี่ชั้น เฮ้ย Get bottom from fridge อ้าว ท้ายเราก็กลับมาที่เดิมว่ะกลับมาตายที่รังว่ะเฮ้ย เปียวขอดนมมา โอ้ มีเพลงให้ฟังด้วย มึงอย่ามาเต้นเลยนะไอ้นี่ เต้นนะเต้นละอารมณ์ดีเหรออารมณ์ดีเหรอปิดเพลงแม่งเลย อารมณ์ดีเหรอฮะ นมไปแดกเอา <laughs> เฮ้ย ปิดเพลง มา กินนมแล้วก็นอนซะกูจะได้หนี แล้วก็โอ้โหมันลูปเดิมเลยฮะ เย้ย ทำไม ต้องเป็นกูด้วยวะไม่มีกุญแจ แล้ว เดี๋ยวนะคุณ แม่งเล่นเพลงเองให้กูด้วย เล่นไปแล้วกันนะถ้ามึงอารมณ์ดีนะลูกนะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมติดอยู่ในลูปเลยอะ เดี๋ยวนะ มีกุญแจกี่ดอกวะเนี่ย อ๋อนี่ไง3 ดอกแล้ว ต้องหากุญแจมาแล้วฮะอย่างนี้ว่ากูไม่น่ารอดได้ถ้ากูอยู่ต่อไปเนี่ย ต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กไอ้หานี่ไปตลอดชีวิตเลยเนี่ยไม่เอานะเว้ยอยู่ดีๆแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไง อ๋อ โอเคกูไม่สนละเหมือนกับว่าเราถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเราก็จะติดลูปต่อไปครับแต่ว่าเราจะต้องเอากุญแจนี่ไปไขแล้วก็ทิ้งไอ้เด็กนี่ไว้ข้างหลังแต่มัน เป็นลูกซาตานนี่มันจะรู้ว่าเราทำอะไรทุกอย่างหรือเปล่า เจ็ดครก อะไรวะเนี่ยโอ้โห เกมนี้แม่งไปไกลแล้วอ่ะ วิ่งกันตามกันเลยไปรถไฟขบวน สุดยอด แล้วกุญแจเฮ้ย เฮ้ย Feed the baby fail ว่ะไม่รู้ว่ามันมี2ฉากจบวะเนี่ยก็คือเราต้องเลี้ยงไอ้เด็กนี่ไปตลอดแล้วก็เราหนีออกมาได้อย่างนี้เหรอ ไม่เชิงว่าได้แต่ว่าหนีออกมาฮะ He a shy baby ไอเด็กนี่แม่งเป็นเด็กที่น่ารำคาญชิบหายอะไรมานี่เหรอ ดีลูกนั่งต่อไปนะเอาไปละ โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรวะนะหำไม่ อ่ะกูอุ้มไปเลยแล้วกันไป ไปหนีไปกับกูก็ได้มึงอ่ะ แค่ไม่อยากอยู่ไอในนี่ก็พอแล้ว อุ้มมันมาเลยวะได้ปะเนี่ย ไปอยู่บ้านนี่ดีกว่าบ้านส่วนตัวดีกว่าน่าจะได้สบายกว่านี้อพาร์ตเมนต์นี้แม่งเฮี้ยน ไปห้องไหนวะเนี่ยลูกแกะ มาดิมึงจะได้แผงฤทธิ์ มานอนซะอ๋อแล้วอุ้มมาคือถูกด้วยนะ นอนซะลูกนะขอร้อง ขอร้อง โอเคนะโอเคใช่ไหม ไปละ เอ๊ะ ห้องมันคุ้นๆว่ะ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ห้องมันคุ้นๆว่ะ หมายความว่าไง <laughs> หมายความว่ายังไง กูมีทิ้งไว้ตรงนั้นดีกว่า กูไปแล้ว อันต่อไป ไม่สนเว้ย ไม่สนไม่สน อ้าว ไม่สนกูไม่สนกูไม่สนกูไม่สนไปแล้ว ข้างหัวมันด้วยกัน ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว เฮ้ย Take a baby to the bed fail นายรู้สึกง่วงๆนิดหน่อย ทำไมวะโอ้โอ้โอ้ เชี่ยหลุมนรกไอสัตว์ กูไม่ดูแล้วก็ได้กูไปแล้วโอ้ย อ๋อโอ้โหเราต้องห้ามจ้อง โอ้ยเราต้องห้ามจ้องไอทีวี โอ้ โอ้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 กูเป็นเหมือนคนบ้าตอนนี้ ยังไงล่ะ เฮ้ยมันจะบังดิ โอ้ขี้โกงไอหมอนี่โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ย เหี้ย หวัดดีจ้ะหนูเนาะ โอ้ยโอ้ยอันนี้ก็ไม่ได้แล้วไปเลยกูไปแล้ว Watch TV fail คือเราต้องห้ามทำในสิ่งที่มันบอกให้ทำใช่ไหม Take a baby to the bed เนี่ยเราต้องห้ามทำในสิ่งที่มันบอกให้ทำเว้ยเขาเนี่ยไม่คงเป็นเด็กที่น่ารำคาญเลยว่ะ ไม่สนอ่ะคงไม่สนอ่ะ I don't care I don't care ไอ้เหี้ยกูไปละโอ้ยดูบเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่สนมันเว้ย โห ไม่มีอะไรตามมาแล้วอ๋อได้ไงใช่จริงด้วย มันไม่ใช่ดวงตาของอะไรสักตัวอะไรนะแต่มันแค่ดวงตาเฉยๆอ่ะ กูด้วยก็มีตัวอะไรจ้องกูอยู่ตอนที่กำลังเปลี่ยนฟิล อ๋อ หวัดดีจ้าวัชพืช อ๋อ อ้าว ไม่เว้ยกูไม่สน เดี๋ยวนะหรือว่าเราต้องเอามันมาลงที่เตียงจริงๆด้วยวะเนี่ย นี่ไงทางแห่งการรอดหรือเปล่าวะกระต่ายมึงโกหกกูวะเนี่ยหรือว่าจริงๆแล้วกระต่ายไม่คือตัวเหี้ยแต่ว่าเด็กคือตัวดีเหรอ ไม่สนกูไปอ้าว อ๋อต้องเอาเด็กมาทิ้งโอเคโอเคโอเค มึงเสร็จกูแน่ไอ้เปรตมึงกลับลงนรกไปซะไม่ใช่ลูกกู มึงแค่จะหวังฮุบสมบัติกูเฉยใช่ไหม มึงไม่ใช่ลูกกู ว้าว ทางสู่แสงสว่าง ไอเด็กนั่นตายแล้วใช่ไหม เฮ้ย มันขึ้น quest alone เมื่อกี้เนี่ยแล้วเราไป quest alone มัน fail เลยวะ หรือว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเฮ้ย มันขึ้นว่า quest alone น่ะก็คือตัวคนเดียวแต่ว่ามัน fail ทันทีเลย หรือว่ากูยังไม่อ๋อก็ตุ๊กตากูดู ล็อกทางกูด้วย ไอ้กระต่ายนี่มันกำลังหลอกหลอกเราไปฆ่าวะเนี่ย กูเริ่มเดาเนื้อเรื่องแล้ว แต่ว่าไอเด็กมันก็ดูเปลี่ยนจริงนะ มันก็ดูเปลี่ยนจริงอะไอเด็กนั่น โอ้ยโอ้โหโอ้โหว้า แสดงว่าไอเด็กนั้นมันยังไม่ตายมันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยมัน เหมือนเรากำลังวิ่งเต้นอยู่ในไอ้นี่มันเลยอ่ะ มันเรากำลังเล่นตลกเลยมันแม่งกำลังเล่นกับเราเลยมันไม่สะทกสะท้านอะไรเราด้วยซ้ำไม่เราทำอะไรไปก็ตาม ไปอะกูไอ้เหี้ย เฮ้ยสองทางเอาทางนี้ โอ้ย เอาไอ้บล็อกบล็อกบล็อกอ้ากูตายโอ้ไปแล้วกู หรือว่าเราต้องดูลูกศรวะเนี่ยไม่ได้ ต้องไปไหนอ๋ออ๋อมึงเห็นโอ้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  โอ้โอ้ อย่าออกไป หวัดดีเจ้าเด็กน้อย มึงอยากจะมาง้อกูเหรอ อยากจะง้อกูก็ทำตัวดีๆซะ หรือไม่ก็มึงก็ไปตายซะนั่นแหละคือวิธีง้อของกูไปละ เอาเป็ดไปด้วย ไม่ใช่ได้เลยว่ะไอ้ลูกศรอย่างนี้คือไม่ใช่แน่เลย เห็นไหมต้องรู้ศรสิอ๋อ เอาเป็ดไปอ้าไม่เอาเป็ดเหรอไม่เล่นเป็ดเหรอ เออไปแล้วกูโอ้โหอะไรวะเนี่ยเชี่ย โอ้โหโอ้โห ไปทางไหน ให้เราเดินกลับไปกูไม่เชื่อเว้ยกูไม่เชื่อเอ้ยเปิดประตูทางไหนทางไหนทางไหน ตามเรามาอยู่เฮ้ยอะไรอะ ทางนี้ทางนี้เฮ้ย ไม่มึงอย่ามาง้อกูเฮ้ยอย่ามาง้อกูอย่ามาง้อกูอย่าทำหน้าอย่างนั้นลูก พ่อทำดีที่สุดแล้วพ่อไปละอู้ วิ่งต่อไปเจ้ากระต่ายตัวน้อยนายไม่ใช่แค่คนเดียวนะที่จะอะไรวะเนี่ยเดสบีอะไรอะไรบีมอ มันไม่ใช่แค่คนคนเดียวเหรอ เฮ้ย ผ่านแล้ว เมื่อกี้เราทายเหมือนจะบอกว่าเราไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่โดนแต่ก็มีคนอื่นมาโดนด้วย เราเป็นกระต่ายตัวน้อยโอ้ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะหักมุมประมาณว่าไอ้กระต่ายที่มันช่วยเราตลอดเวลานี่คือไม่จริงๆแล้วคือสิ่งที่ชั่วร้ายของไอ้เด็กนี่อะไรประมาณนี้แล้วตอนท้ายมาเฉลยว่าไอ้เด็กนี่มันก็พยายามจะช่วยเราแต่ว่า ถ้าดูตามคอนเซ็ปต์เกมมันก็ควรจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะไอ้เด็กเชี่ยนี่มันเด็กเปรตของจริงเลยเว้ย โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าจะทำให้เรารู้สึกว่าหลงรักไอ้เด็กนี่ขึ้นมาหน่อยไม่ใช่แม่งก็เด็กเปรตเหมือนเดิมทำตัวแบบเปรตเหมือนเดิม แต่เหมือนตอนแรกที่ผมบอกว่ามันจะมีสองฉากจบมันไม่ใช่เลยฮะไอ้ตอนนั้นคือมันแค่แบบสิ่งที่เราจะทำได้เฉยก็คือถ้าเราเลี้ยงไอ้เด็กเปรตตอนนั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะติด loop ตรงนั้นเว้ยเหมือนกับเราเอาเด็กไปนอนอ่ะเราก็จะติด loop ซึ่งเราต้องห้ามทำในสิ่งที่มันบอก เกี่ยวกับเด็กนะ ก็ถือว่าจบไปแล้วฮะตอนนี้ในตัวของอัปเดตใหม่ของเกมของ The Baby ช่วย The Baby in Yellow เป็นตัวอัปเดตใหม่ที่เพิ่ม part ในการหนีเข้ามานะก็คือไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องไปเรื่องไปเลี้ยงเด็กแล้วก็หาหนทางออกแต่ว่านี่มันคือแบบว่าไทม์ไลน์ใหม่เลยเป็นเนื้อเรื่องใหม่ที่เราลงลิฟต์ไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนแบบเปลี่ยน stage เลยเว้ย ตอนแรกผมนึกว่าแบบเราจะใช้ชีวิตไปเนี่ย night one night two อย่างนี้แต่ว่าเราต้องหาทางออกไปเรื่อยระหว่างนั้นอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่ฮะอันนี้คือเราลงลิฟต์แล้วก็แบบเป็น stage ไปเลยก็ถือว่าเป็นเด็กเกมหนึ่งที่ผมไม่นึกว่ามันจะมีอัปเดตเลยนะคือตอนแรกที่เล่นไปอะแค่เล่นแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้ไม่น่าสนใจว่ะแล้วพอเล่นปุ๊บแล้วแม่งจู่ๆแบบไอ้เหี้ยผ่านมาไม่ถึงเดือนอัปเดตใหม่มาเลยซึ่งเกมนี้เนี่ยจริงๆมันน่าจะอัปเดตนานๆทีด้วยซ้ำนะ ก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับวันนี้เกมของ The Baby in Yellow นะก็สำหรับใครที่อยากไปลองเล่นดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ